E I E I O up the Premier League we go สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King of the Field อีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องนี้สำหรับแฟนบอลพันธุ์แท้สำหรับคนที่ชอบ Premier League และสำหรับคนที่รัก Newcastle นะครับ ก่อนอื่นเลยวันนี้ขอดื่มให้แฟนบอล Newcastle ทุกคนก่อน วันนี้นะครับเป็นวันที่ดี วันนี้เป็นวันที่แฟนบอลเราทุกคนสามารถพูดได้แล้วว่า ทีมเราทีมนิวคาสเซิลของเราเนี่ย เป็นทีมที่มีฟอร์มที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ แล้วก็ชนะมา เก้า เกมติด เป็นอะไรที่สุดยอดมาก แล้วก็ไม่ได้เห็นฟอร์มแบบนี้มานานมากแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมา recap กันนิดๆ หลังเกมนิวคาสเซิลเจอกับวูฟที่เราชนะไป สามศูนย์ เป็นเกมหนึ่งที่สุดยอดมาก เราจะมาดูกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นมั่ง formation เป็นยังไง และนักเตะเล่นเป็นยังไง และใครยิงมั่ง และสุดท้ายก็อย่าลืมอยู่จนถึงท้ายวิดีโอนะครับ ผมจะบอกว่าผมเลือกใครให้เป็น Man of the Match เกมนี้ โอเคนะครับ ก่อนอื่นเลยขอถอดแว่นก่อน <laughs> Formation วันนี้ก็ไม่มีอะไรแตกต่างมาก ผมแต่ผมที่ผมคิดไว้ ผมคิดว่าฟาเบียนชาจะเข้ามาแทนสเวนบอตแมนแต่วันนี้ก็สเวนบอตแมนก็ยืนอยู่เป็นเซนเตอร์แบ็กให้เรานะครับ วันนี้มีเรามีดูบลัฟกาเป็นโกกองหลังก็เป็นฮอลสเวนบอตแมนแดนเบิร์นลิเวอร์เมนโตกองกลาง สามตัวเก่งเราก็อยู่เหมือนเดิม โจลินตัน บรูโน่ โทนาลีปีกซ้ายก็เป็นกอร์ดอน ปีกขวาก็เป็นเมอร์ฟี่ แล้วก็มีกองหน้าตัวเก่งเราอีแซกวันนี้นะครับ ยังยืนเป็นกองหน้าให้เราต่อไป เปิดเกมมาเราก็ครองบอลกันได้ดีครับ จ่ายบอลดี มีโอกาสยิงจากเมอร์ฟี่ที่วันนี้เล่นเด่นมากคนหนึ่ง เปิดเกมมาเหมือนมุ่งมั่น วันนี้พยายามจะยิงประตู แล้วก็มีโอกาสได้ยิงประตูอยู่ สองสาม ครั้ง แล้วก็ไปยิงให้โจเซ่ซาเซฟไว้ แล้ววันนี้แกก็วิ่งหาช่องได้ดี ครอสบอลได้ดี ถือว่าเป็นนักเตะที่เด่นคนหนึ่งเลยดีกว่าวันนี้ แล้วก็วูฟนะครับ กลางๆเกมก็มีโอกาสได้มายิงประตูใส่เรา แต่ก็ยิงกันออกไปเอง แล้วก็ดูได้เลยว่าทำไมวูฟเนี่ยอยู่หน้าโซนตกชั้น เพราะเหมือนว่ากองหน้าการทำประตูอย่างเงี้ยเหมือนมีโอกาสดีมาก แล้วก็ยิงกันออกไปเอง หรือยิงให้ดูบาก้าเซฟซะมาก เราก็ดูได้นะครับว่าทีมทำไมทีมมันถึงแตกต่างกัน พอหลังจากนั้นเราก็มีโอกาสมาได้ประตูประตูแรกที่อีแซคได้บอลจากซ้ายมือ เลี้ยงผ่านกองหลังอาจจะตะกุกตะกักหน่อยนึง แต่จังหวะสุดท้ายก็ได้มาได้ยิงแล้วก็ไปฉลับกองหลังวูฟแล้วก็เป็นประตูเข้าไป แล้วก็ยิงเป็นประตูที่สิบเจ็ดของเขาแล้วก็แปดเกมติด กันนะครับเป็นสถิติของนิวคาสเซิล แล้วก็ ช่วงเนี้ย ถ้าอีแซคได้บอลหรือได้ยิงเนี่ยโอกาสเป็นประตูสูงและตอนนี้ก็เหมือนมีโชคเข้ามาช่วยด้วยก็ทำให้โอกาสยิง เพิ่มมากขึ้นอีก ก็ถือว่า เรามีกองหน้าที่สุดยอดมากครับตอนนี้ แล้วพอหลังจากนั้นก็ วูฟก็มีโอกาสยิงอยู่แล้วก็เหมือนเดิม อาจจะยิงออกไปยิงติดโกเรา แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากแล้วก็พอมาช่วงก่อน ก่อนจบครึ่งหลังโจลินตันก็มีโอกาสยิงแต่ก็ข้ามคานออกไปแล้วก็ โทนาลี่ก็เกือบจะได้ยิง แล้วก็ไปติดบล็อกกองหลังก่อนจบเกมไปประมาณหนึ่งวิอะไรมาเนี่ยครับ แล้วก็ครึ่งแรกเนี่ยผมว่ามีนักเตะ ของเราเล่นดีเกือบทุกตัวสเวนบอตแมน แดนเบิร์นฮอลแต่ก็มีนักเตะที่เล่นดีแล้วก็ แต่อาจจะจ่ายบอล เสียเยอะหน่อยนึงก็แบบ กอร์ดอนแล้วก็ลิโมเมนโตอะไรเงี้ยที่เลี้ยงผ่าน นักเตะวูฟไปแล้วแล้วก็ไปเสียบอลง่ายๆเองซะมากในครึ่งแรกแต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็วันนี้ก็ครึ่งแรกก็เล่นดีกันหมดครับ เปิดมาครึ่งหลังวูฟก็เปลี่ยนตัวคุนย่านักเตะตัวเก่งลงมาแทน แล้วเราก็ ไม่ได้เปลี่ยนนักเตะอะไรเริ่มเกมมาก็เป็นของนิวคาสเซิลครองบอลเหมือนเดิม แต่ก็เหมือน วูฟก็จะเริ่มดีขึ้นมาหน่อยเพราะมีคุนย่าเข้ามาแล้วก็ได้คุนย่าก็ได้บอลแล้วก็ได้ยิงอยู่สัก สองสาม ครั้งแล้วก็ยิงออกไปหรือก็ยิง ไปให้ ดูบาบกาเซฟซะมากแล้วเราก็มาได้ประตูที่สองที่บรูโน่ได้บอลนะครับแล้วก็จ่าย killer pass ให้อีแซค ที่ยิงอยู่ตรงกลางโล่งๆแล้วก็หลอกด้วยสายตา ใส่ โจเซซาเข้าแล้วก็ ยิงเข้าไปทางซ้ายมือตรงตะข่าย เป็นประตูที่สองของเขาในเกมนี้ และตอนนี้นะครับผมบอกเลยไว้เลยว่าใครที่จะมาซื้อ พร้อมที่จะมาซื้ออีแซคตอนนี้ต้องเตรียมเงินมาเกินกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านแน่นอนเพราะทุกครั้งที่แกยิงราคา ก็น่าจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอาร์เซนอลหรืออะไรนะครับ เตรียมเตรียมเงินไว้ <laughs> ถ้าถ้าจะมาซื้อจริงๆ โอเคนะครับหลังจากนั้น วูฟก็มีโอกาสยิงเรา อยู่แล้วก็แต่ก็ทำอะไรมากไม่ได้เราก็ขึงเกมอยู่ แล้วพอหลังจากนั้นเราก็มาได้ประตูที่สามจากที่โจลินตันได้บอลจากตรงกลาง แล้วก็ จ่ายบอลทะลุให้อีแซค คนเดิม ตอนแรกดูเหมือนว่าจะยิงเอง หรือว่าจะเอาแฮตทริกเองนะครับแต่ก็ เหมือนว่าอีแซคเห็นแอนโทนีกอร์ดอนยิงอยู่ตรงกลางก็พยายามจ่ายให้แอนโทนีกอร์ดอนแต่ก็ไปติดกองหลังแต่บอลมันก็กระดอนมากลับมาหาอีแซคแล้วก็อีแซคก็มีโอกาสจ่ายบอลให้กอร์ดอนอีกทีคราวนี้กอร์ดอนก็ยืนอยู่โล่งๆตรงกลางเลยแล้วก็ แปง่ายๆเข้าไปผ่านโจเซซาเป็นประตูที่สาม ถือว่ามีส่วนร่วมทุกทุกประตูสุดยอดมากครับวันนี้ แล้วพอหลังจากนั้นเอ็ดดี้ฮาวก็เปลี่ยนแผน คือส่งตัวสำรองลงมานิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็เปลี่ยนวิลล็อกลงเปลี่ยนอัลไมรอนเอาโอซูล่าลงแล้วก็พัก เมอร์ฟี่กอร์ดอนแล้วก็อีแซคแล้วพอหลังจากนั้นวูฟก็ได้มา เกือบได้ประตูจากที่ลาซันยิงไปให้ดูบาก้าเซฟนะครับแต่บอลก็ไปชนคานแล้วก็ หลังจากนั้นวูฟก็ ไม่ได้มีโอกาสบุกเราเยอะแล้วก็เกมก็จบไปด้วยที่ เราชนะไป สามศูนย์ เราก็ขึ้นไปอยู่ที่สี่แล้วก็วูฟก็ไปอยู่ตกไปอยู่ในโซนตกชั้นนะครับ เรามีโอกาส ที่ชนะต่อๆไปเนี่ยเยอะอยู่เพราะหลังจากนี้เราก็ไปเจอบอร์นมัธเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็ฟูลแลมโอกาสชนะติดๆกันนี่ก็มีโอกาสเยอะ ถ้าเราไม่ไป แพ้เองหรือไม่มีตัวนักเตะเจ็บเพิ่ม การเล่นแบบนี้นะครับ แนวเนี้ย และตอนนี้ที่เราร้อนแรงอยู่ตอนนี้ผมว่าโอกาสเยอะมีเยอะที่จะเราไปชนะต่อๆกัน โอเคครับ Man of the Match แมตช์นี้ ก็ไม่น่าจะเป็นคนอื่นนอกจาก อีแซค ที่วันนี้ร้อนแรงมาก ยิงสองประตู แอสซิสต์หนึ่ง แล้วก็มีส่วนร่วม ในทีมเยอะลงมาช่วย ครองบอล จ่ายบอล แล้วก็ วันนี้ก็ไม่ไม่เป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากอีแซคแน่นอน แต่นักเตะอื่นๆเนี่ยคนอื่นเนี่ยวันนี้เด่นๆก็มีเยอะ ผมก็ชอบโทนาลี่ที่ช่วยทีมได้อยู่ตลอดจ่ายบอล ซ้ายขวาช่วยกองหลัง standard โทนาลี่มันก็เขาก็สูงอยู่แล้วนะครับ และอีกคนหนึ่งที่ผมอยากจะพูดคือสเวนบอตแมนวันนี้ก็คือเล่นดีมากอีกคนหนึ่ง เป็นเป็นนักเตะที่ผมชอบ คือเหมือนไม่ได้เพิ่งกลับมาจากการบาดเจ็บ การชนะดวลกันด้วยหัว คุมพื้นที่กองหลัง แล้วก็การวางบอลยาวการจ่ายบอลอะไรเงี้ย ถือว่ายัง top class อยู่ตลอด แล้วก็ดูเหมือนว่าไม่ได้แบบไม่ได้เหมือนเพิ่งกลับมาจากการบาดเจ็บเลยดีกว่า โอเคนะครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจากเกมเนี่ย ผมจะมาคุยกันอีกที และอย่าลืมนะครับ ถ้ามีคอมเมนต์อะไรถ้าอยากพูดอะไรเกี่ยวกับเกมเนี่ย ฝากไว้ใต้ข้างใต้นี้ได้ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้ามีอะไรแนะนำเกี่ยวกับวิดีโอ ถ้าผมทำอะไรผิดพลาดไป อยากให้แก้ไขเนี่ย สามารถบอกผมได้ ตลอดฝากเขียนคอมเมนต์ไว้ข้างใต้นี้ได้เลย ผมรับฟังคำแนะนำทุกทุกทุกข้อความ แล้วก็ อยากจะพัฒนาแก้ไขวิดีโอให้ดีขึ้น เพื่อที่ว่าเราจะได้มาคุยกันในอนาคตกันยาวๆนะครับ โอเคครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีครับ ขอบคุณครับ